ไม่มาถอดข้างนี้ข้างนู้นไม่ใช่เหรอ
ก็สวัสดีครับผมตอนบ่ายนะวันอาทิตย์ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะอันนี้ก็ ขยับมาที่ศรีราชานะครับผมนอกสถานที่เหมือนเดิมนะ เป็นยาริสรุ่น J นะผมตัว Ativ นะตัว Ativ นะครับ อันนี้ก็พอดี แกนกระจกขวานะครับผมมีการแกนหักด้วยนะครับลูกค้าก็ติดต่อเข้าไปนะครับผม
ใช่
ก็บอกว่าเดี๋ยวทำเป็นไฟฟ้าไปเลยนะครับไปดูรีวิวจาก TikTok นะดูรีวิว
อ่า
จาก TikTok นี่ครับ
พี่ครับ
<laughs>
ยอด
นี่ก็ติดตามจาก TikTok นะก็ติดต่อเข้ามาโอเคนี่ก็
อยู่มาได้
มีแค่ปรับไฟฟ้าก็จะเพิ่มปุ่มพับไฟฟ้าเข้าไปนะครับ
นี่ด้วยนะติดตั้งเลย
นี่ก็กำลังถอดนะข้างขวา อันนี้ก็หลบฝนหน่อยนะผมกลัวฝนตกนะก็ขยับมาในร่มไม่ทำนะครับ อันนี้ก็อะไรที่เตรียมมาก็ประมาณนี้ผมมีกรอบสวิตช์ที่ต้องเปลี่ยนนะ
เอามีไลฟ์สดอยู่
นี่มีสวิตช์นะครับ
เนี่ยร้านก็ใหญ่อยู่
นี่ก็จะเป็นมอเตอร์พับคู่หนึ่งต้องเปลี่ยนที่ใส่ไฟนะผมก็ เปลี่ยนไปเลยนะครับก็เอาสลับกันนะนี่ก็ช่างก๊อฟนะมาบริการด้วยตัวเองเหมือนเดิมนะครับผมนี่ลูกค้าลูกค้า
ช่างก๊อฟ โอเคเดี๋ยวเวลาจบแล้วเดี๋ยวจบ
โอเคนะครับเดี๋ยวรอติดตามตอนรีวิวติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งครับผม ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผมยาริสตัว J Ativ นะสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับลูกค้า
โอเค
ถูกใจมากนะครับ ของเดิมปรับไฟฟ้าพับมือนะผมนี่ก็ใส่มอเตอร์พับไฟฟ้าเข้าไปนะ
อืม
แต่กระจกเดิมทำผมมีพับออโต้อะไรให้เรียบร้อยผมนี่อยู่ที่ ศรีราชานะผมมาบริการให้ถึงบ้านนะ นี่ปลดล็อกกระจกก็กางออกนะ ล็อกรถ สะดวกสบายในการใช้งานแน่นอนนะผม ของเดิมนะครับแกนกระจกมอเตอร์ลูกค้ามันหักตรงนี้นะก็ ตัดสินใจนะแจ้งเปลี่ยนให้เป็นเป็นไฟฟ้าเลยนะผมนี่ก็ใช้มือพับเลยนะประกันให้สามปีด้วยนะครับ ทำงานเหมือนเดิมผมไม่ต้องกลัวนะผมเป็นมอเตอร์แท้ ตรงรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองสามสิบเก้านาทีนะครับผม อยู่ที่ศรีราชานะ นี่สวิตช์ผมก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะผมสวิตช์กับกรอบนะ นี่ก็เป็นกรอบเดิมสวิตช์เดิมเปลี่ยนออกนะครับ
โอนตังค์ให้น้องเขายัง
อันนี้ก็เป็นการสั่งพับนะจากข้างในรถ
โอเค
โอเคครับผมก็สามปีครับผมการันตีให้นะครับ ไม่พับไม่กางนะ นี่จอดรถดับเครื่องปิดประตูนะล็อกรถ จกก็พับเก็บให้ทันทีนะ โอเคผมก็สนใจติดต่อสอบถามได้นะ เดี๋ยวผมเอา
โอเคครับผม
นี่ลูกค้าถูกใจมากเลย
โอเคครับ เยี่ยม
<laughs> เดี๋ยวผมไปลง
เยี่ยม
รีวิว TikTok ให้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยี่ยมทำสุดยอดเลย เยี่ยม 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 เยี่ยม